สวัสดีจ้า มื้อนี้แตนจะมาเฮ็ดน้ำพริกกะปิจ้า เฮ็ดน้ำพริกกะปิกินแลงเนาะ อันนี้แตนก็จะใส่พริกกับกระเทียมจ้า ลงไปตำเลย ความเผ็ดนี่ตามใจชอบเลยจ้า ใส่น้ำตาลลงไปจ้า มื้อนี้ก็ฝนตกเมิดมื้อเนาะ แตนก็เลยปิดเสียงเลย เพราะว่ามันมีเสียงฝนเข้ามาเนาะ ใส่กะปิลงไปจ้า ใส่บักแข้งลงไปจ้า ใส่หน่อยใส่หลายก็ตามใจชอบเลยเนาะ ก็ตำพอบุบๆ เนาะจ้า บ่ต้องแหลกเนาะ ใส่ผงชูรสลงไปจ้า ใส่น้ำปลาหน่อยนึง บีบบักนาวลงไปเลยจ้า แตนใส่บักนาวสองหน่วย หอมๆ บักนาวเลยจ้า เติมน้ำเปล่าลงไป จะชิมรสชาติว่าเป็นจั่งใดเนาะ แตนก็จะเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนึงเนาะ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้รสชาติที่เฮาถูกใจเนาะ น้ำพริกกะปินี่มันต้องมีหวาน เปรี้ยว เค็มเนาะ นี่ก็แตนก็จะเจียวไข่ใส่ชะอมเนาะจ้า กินกับน้ำพริกกะปิ หอมๆ เลยจ้า หรือว่าไผจะเป็นปลาทูก็ได้เด้อจ้า ปลาทูก็เข้ากันดีคักกับน้ำพริกกะปิเนาะ แต่มื้อนี้ปลาทูมันบ่มี ปลาทูหมด ก็เลยได้ไข่เจียวใส่ชะอมเนาะจ้า แต่ก็จะกินกับผักต้มเนาะ มื้อนี้ก็ได้ชะอมกับผักบุ้ง แล้วก็บวบงูเนาะ เอามาต้มเลยจ้า นี่จ้า กับข้าวแลงมื้อนี้น้ำพริกกะปิกินกับไข่เจียวชะอมกับผักต้ม ผัก มีบักเขือพร้อมเด้อจ้า นี่ก็คือผักที่เฮาต้มเมื่อกี้นี่ก็ผักบวบงูเนาะจ้า หวานๆ แซ่บขนาดเลยจ้า กินกับอันน้ำพริกกะปิ ถ้ามักคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แตนนำแหน่เด้อจ้า